รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมชื่อเจี๊ยบ ส่วนเธอคนเนี้ย เด็กผมเอง เฮ้ย ไม่ใช่ครับ เธอเป็นคู่ซี้ผมต่างหาก เจี๊ยบ เธอชื่อน้อยนา
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมศักดิ์ปฏิภาณวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ ก็ผมมารับตำแหน่งในช่วงที่มีวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะ ก็เป็นช่วงที่ ปัญหาการเดินทางอะไรก็ลำบากนะฮะ แล้วก็ ตอนนั้นก็มีการระบาดของเชื้อโควิดค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็จากวิกฤตก็ถือว่าเป็นโอกาสนะฮะเพราะตอนที่ผมมาโรงพยาบาลใหม่ๆเนี่ยโรงพยาบาลติดลบ เก้าสิบแปด ล้าน นะฮะ จากวิกฤตของโควิดก็โรงพยาบาลก็เป็นบวกนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นบวกอยู่นะฮะ ในช่วงสองปีที่ผ่านมาผม ก็ทำอะไรหลายอย่างนะฮะ เช่น พัฒนา พี ซี ซี นะฮะ ผมก็พัฒนา พี ซี ซี ที่เป็น ซูเปอร์ พี ซี ซี เนี่ยสองแห่งเนาะ โดยสร้างอาคารของ พี ซี ซี ปางแกกับ พี ซี ซี กระจะนะฮะ หนองกระจะนะฮะ เป็น พี ซี ซี ที่ทันสมัยนะฮะ รูปร่าง ของ พี ซี ซี ก็โมเดิร์นนะฮะ ก็สามารถบริการประชาชนได้นะฮะ แล้วก็ในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ย เรามีการสร้าง โอ พี ดี ห้า ชั้น ซึ่ง เหมือนจะเลทไปนิดนึงนะฮะ สร้างเสร็จเนี่ยอาจจะใช้เวลานะ แต่ก็ทันปีงบประมาณนะฮะ ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ โอ พี ดี สร้างเสร็จแล้วนะฮะ ก็พร้อมจะบริการน่าจะเป็นเดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะฮะ ก็พัฒนา secondary แล้วก็ tertiary นะฮะ เช่น หน่วยปฏิบัติการ Sky Doctor ซึ่งตอนนี้เราก็จะสามารถจดทะเบียนขึ้นเป็น Sky Doctor แล้วนะ สามารถ ลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศ คิดว่าน่าจะมีเคสลำเลียงได้ใน วันนี้นะฮะ มีการเปิดบริการ มากขึ้นนะฮะเช่นการบริการ เอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ นะก็เราก็เปิดบริการนะฮะ แล้วก็ในอนาคตนะฮะเราก็ติดต่อทำ Cath Lab นะตอนนี้ process ก็น่าจะผ่าน ไปที่กระทรวงแล้วนะคิดว่าปีหน้า ก็อาจจะเปิดบริการ Cath Lab ได้นะฮะ แล้วก็โรงพยาบาลก็เป็นโรงพยาบาล Smart Hospital นะฮะทั้ง ไอ พี ดี โอ พี ดี แล้วก็ Office นะฮะโดยมีโปรแกรมที่ เชื่อมข้อมูลถึงกันนะฮะ ก็ ก็อีกรางวัลหนึ่งที่ภาคภูมิใจนะฮะก็คือโรงพยาบาลปากช่องนานาเนี่ยเป็น รางวัล Stroke Angel Award นะฮะซึ่งซึ่งได้ทั้งสามรางวัลนะฮะ โดยเราพัฒนา Stroke Unit ของโรงพยาบาลนะซึ่งได้มาตรฐานของ กระทรวงนะฮะก็เพิ่งรับรางวัลไปไม่นานนี้นะฮะก็ในอนาคต Stroke Unit เราก็จะขยายวอร์ดให้ให้ใหญ่จำนวนมากขึ้นนะครับต่อเนาะ ผลงานที่ภาคภูมิใจนะฮะ ก็โรงพยาบาลก็ในช่วงที่ผมอยู่ก็ได้รับการ re-accredit นะฮะแล้วก็ผ่านแบบไม่มีข้อแม้อะไรนะฮะก็ทุกคนก็ช่วยกันทำงานเนาะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องงานอุบัติเหตุเราก็ได้รับรางวัล Road Traffic Injury นะฮะซึ่งเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจอีกรางวัลหนึ่งนะฮะ แผนก อี อาร์ หรือแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินเราก็รุดหน้านะฮะมีการซ้อมแผนต่างๆค่อนข้างเยอะนะฮะใน ช่วงที่ผมอยู่ก็มีซ้อมแผนกราดยิงด้วยนะฮะซึ่งทุกคนก็มีความพร้อมและก็ร่วมมือกันอย่างดีนะฮะเราซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่ปีละครั้งนะตอนที่ผมอยู่ก็ซ้อมทั้งสอง สอง สองปีนะฮะก็พบว่าการซ้อมที่ยิ่งใหญ่นะฮะสมจริงผมก็โชคดีนะที่ได้ทำงานกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปากช่องนานานะซึ่งเป็นคนที่ใจดีนะฮะแล้วก็ให้ความร่วมมือในการทำงานนะฮะ ทำให้ทุกอย่างนะฮะก็ประสบความสำเร็จนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆผมจะจดจดจำความทรงจำนี้นะฮะ ก่อนที่จะ จากลาโรงพยาบาลปากช่องนานาผมก็ขอขอบคุณนะฮะรองแพทย์น้องอิมนะฮะรอง พยาบาลรองบริหารรองปลสรองปฐมภูมิ แล้วก็รองทุติตตินะฮะที่ร่วมกันทำงานทำให้การทำงานได้ราบรื่นนะฮะแล้วก็โรงพยาบาลปากช่องนานาก็พัฒนาอย่างรวดเร็วนะฮะก็คิดว่าในอนาคตก็โรงพยาบาลปากช่องนานาก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลชั้นนำนะฮะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้นะครับที่ผ่านมานะฮะคนปากช่องก็ถือว่าเป็นคนที่ใจดีนะฮะผมก็ อยู่ที่ปากช่องประมาณสองปีนะฮะ ก็จำเป็นที่จะต้องไปรับตำแหน่งใหม่ที่โรงพยาบาลหนองคายนะฮะยังไงผมก็จะกลับมาเยี่ยม ที่ปากช่องบ่อยๆนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ อยากจะอวยพรเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปากช่องนานานะฮะให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะร่วมพัฒนากับผู้อำนวยการท่านใหม่นะฮะ ให้โรงพยาบาลปากช่องนานาเป็นโรงพยาบาลชั้นนำนะฮะสมกับโรงพยาบาลที่เป็นที่พึ่งของประชาชนนะฮะ ก็ขอขอบคุณครับ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป